อีกจำนวนมาก มีทั้งที่บอกว่าสะสางไปแล้วแล้วก็ยังไม่สะสางด้วยนะคะคุณผู้ชม
ครับ
Voice ที วี รวบรวมนะคะ สิบ คดีดังค่ะที่เกี่ยวข้องอาทินะคะ คดีหมิ่นประมาทอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตรและบุคคลใกล้ชิด รวมทั้งบุคคลที่มีชื่อเสียงนะคะ อาทิหม่อมอุ๋ยนะคะ หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนะคะ คดีปราศัยคำซ้ำนะคะกับถ้อยความของดาตอร์ปิโดด้วยอ่ะมาไล่เรียงกันหน่อยนะคะคดีแรกก็คือ คดีที่คุณสนธิหมิ่นประมาทดร.ทักษิณเมื่อครั้งที่ไปปราศัยที่สหรัฐอเมริกา เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไปกล่าวหาว่าอดีตนายกจาบจ้วงสถาบัน และล่าสุดก็คือ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลฎีกายกฟ้องคดีนี้ไป ตามมาด้วยคดีที่คุณสนธิปราศัยพาดพิงดร.ทักษิณยังมีออกมาต่อเนื่องนะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และล่าสุดคดีนี้ก็คือเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลอุทธรณ์ก็ยกฟ้องแล้วเช่นเดียวกัน
ครับ
นอกจากนี้ยังมีคดีที่กล่าวหาดร.ทักษิณนะคะว่าหมกมุ่นในเรื่องไสยศาสตร์ คดีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาก็ยกฟ้อง ตามมาด้วยคดีอีกหนึ่งคดีนะคะปราศัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คุณสนธิเนี่ยมีถ้อยคำที่บอกว่าหมิ่นประมาทตระกูลดามาพงศ์ล่าสุด ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก หก เดือน แต่ว่ารอลงอาญาพร้อมกับปรับ ห้าหมื่น บาทด้วย
ครับผมเอ่อนอกจากนี้แล้วก็ยังมีคดีไปดูตามกราฟิกณขณะนี้ก็คือคดีที่มีการหมิ่นประมาทนะครับ
บุคคล
คุณนพดล
บุคคล
ใกล้ชิด
ปัทนะ
ใกล้ชิดของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณนะฮะก็คือการหมิ่นประมาทคุณนพดลปัทมะล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่
อืม
สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาลฎีกาพิพากษาจำคุก สาม เดือนนะครับตามมาด้วยคดีที่นายสนธิหมิ่นประมาทนายภูมิธรรมเวชยชัยวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาจำคุก หก เดือนนะครับ ยังมีอีกหลายคดีนะครับอย่างเช่นคดีหมิ่นประมาทหม่อมอุ๋ยที่คุณพัศวีบอกไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลนะครับล่าสุดเมื่อวันที่
ค่ะ
สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาจำคุก หนึ่ง ปีแต่ว่าให้รอลงอาญา สอง ปีนะครับแล้วก็คดีที่นายสนธิปราศัยโดยมีถ้อยคำซ้ำกับคำพูดของดาตอร์ปิโดมีลักษณะหมิ่นเบื้องสูงเมื่อวันที่
อืม
หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาจำคุก
ค่ะ
สอง ปีครับ
และปิดท้ายสองคดีดังที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยในยุคหลังๆเนี่ยเอ๊ะเมื่อไหร่มันจะจบนะคะกำลังพูดถึงคดีพันธมิตรที่ไปยึดสนามบิน
ครับ
ล่าสุดเนี่ยคือ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะศาลแพ่งมีคำสั่งให้พันธมิตรชดใช้นะชดใช้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทและอีกหนึ่งคดีก็คือคดีก่อการร้ายของกลุ่มพันธมิตรความคืบหน้าล่าสุดคือศาลนัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรก ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเห็นไหมคุณ
เอ๊ะเรียกคดีก่อการร้ายเดี๋ยวสะดุ้งคือคือคดียึดสนามบินนั่นแหละเขาแยกเป็นสองคดีนะฮะ
ยังไงฮะ อืม
อืม
ทางอาญาเขาเรียกว่าเข้าข่ายคดีก่อการร้าย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางแพ่งก็คือว่าเขาเรียกค่าเสียหาย
อืม
ครับ
ดูแล้วหลายคนเลยบอกไม่จบสักที
แต่ยี่สิบตุลาที่พูดไปตั้งแต่แรกนี่คืออันนี้คือไข่อาญาก่อการร้าย
ใช่แล้ว
ครับ
อืมครับ